รถสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่แยกแยะได้ดีในทุกช่วงเวลาและทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวันกลางคืนฝนตก แดดออก หรือมีหมอกควันรถสีบรอนซ์เงินก็จะเห็นชัดในทุกที่ทุกเวลา นับว่าเป็นจุดแข็งสำหรับรถสีนี้เลยก็ว่าได้เลยทีเดียว เป็นสีที่ดูแลได้ง่ายมาก เพราะสามารถซ่อนฝุ่นจากสายตาโดยที่ยังไม่ได้ล้างรถ เห็นไหมครับนี่ขนาดรถยังไม่ได้ล้างกระจกเลอะหมดแล้วส่วนที่เป็นสีดำตัดก็ยังเห็นฝุ่นได้ชัด แต่ตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินก็สามารถอำพรางฝุ่นต่างๆ ได้ดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยรถสีนี้จึงเหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยมากๆในการดูแลรักษาหรือพูดง่ายๆก็คือว่าก็เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจนั่นเอง เนื่องจากว่ารถสีบรอนซ์เงินแบบนี้เป็นสีที่อยู่กึ่งกลางระหว่างรถสีดำกับรถสีขาว จึงไม่เกิดคราบเหลืองคราบหมองเหมือนรถสีขาว และไม่เกิดรอยขนแมวให้เห็นได้ง่ายเหมือนรถสีดำนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอรถสีบรอนซ์เงินยังลดการสะสมความร้อนได้ดีเหมือนรถสีขาวอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยรถสีบรอนซ์เงินเนี่ยยังดูมีความเงางามเนี่ยมากกว่ารถสีขาวอีกด้วยนะ ข้อดีข้อหนึ่งของรถสีบรอนซ์เงินก็คือว่าสาดสีได้ง่าย เพราะสีบรอนซ์เงินเปรียบเสมือนสีพื้นอยู่แล้ว เราจะสังเกตได้โดยเฉพาะรถแท็กซี่ส่วนใหญ่ ก็จะซื้อรถสีบรอนซ์เงินมาสาดสีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเขียวแถบเหลืองหรือสีอะไรก็แล้ว แต่รถสีบรอนซ์เงินก็จะสาดสีได้โดยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายไปพอสมควรเลยทีเดียว รถสีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นรถที่ทำสีได้ง่ายมากเลย ไม่ว่าสีเดิมของรถสีบรอนซ์เงินเนี่ยจะเก่าแค่ไหน ผมบอกเลยว่าช่างเนี่ยเขาทำได้หมด คราวนี้เรามาดูข้อเสียของรถสีบรอนซ์เงินกันบ้าง เมื่อรถสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันเป็นสีรถโทนกลางๆเนี่ยมันก็จะดูน่าเบื่อ ดูจืดๆดูไม่โดดเด่น ไม่หรูหราเหมือนรถสีขาว และดูไม่เท่น่าเกรงขามเหมือนรถสีดำถ้าพูดสั้นๆง่ายๆนะก็คือรถสีบรอนซ์เงินเนี่ยเข้าขั้นเชยนั่นเองรถสีนี้เลยดูไม่ค่อยน่าเล่นครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของรถสีบรอนซ์เงินแบบเนี้ยก็จะดูเหมือนพวกรถเช่า หรือว่ารถหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่ชอบเอาสีบรอนซ์เงินอย่างเงี้ยมาใช้นั่นเอง เพราะด้วยความเป็นสีที่ดูแลง่าย บรรดาบริการเช่ารถจึงมีสีบรอนซ์เงินเนี่ยไว้บริการจำนวนมากเลย รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ก็จะมีรถสีบรอนซ์เงินไว้ใช้งานอย่างที่เราเห็นกันตามท้องถนนนั่นเอง รถสีบรอนซ์เงินเนี่ยพอใช้ไปนานๆเนี่ยก็จะดูเก่าเร็วกว่ารถสีเข้มนะครับเทรนด์รถสีบรอนซ์เงินในสมัยก่อนเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากเลย แต่ทุกวันนี้กลับมาแทนที่ด้วยรถสีขาว ถ้าคนสายตาไม่ดีเนี่ยเวลามองสีบรอนซ์เงินแล้วเนี่ยอาจจะกลืนไปกับท้องถนนเลยก็ได้ รถสีบรอนซ์เงินเนี่ยจะเกลียดพวกคราบยางมะตอยแบบนี้มาก เพราะมันจะเห็นได้ชัดเจน และที่สำคัญนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนมากสำหรับพวกมือบอนแบบนี้ รถสีบรอนซ์เงินเนี่ยจะเห็นรอยสะเก็ดหินที่กินเนื้อสีได้ชัด ข้อเสียอีกข้อหนึ่งของรถสีบรอนซ์เงินก็คือ นึกไม่ออก เพื่อนๆ คนไหนมีข้อดีข้อเสียเพิ่มเติมกับรถสีบรอนซ์เงินคันนี้ให้มารวมกันใต้คอมเมนต์นี้เลย